น้องไอเราคว้าน้องเราตลอดิ่ท่อถิ่ท่อเลยแม่ต้องว่าี่บอกว่าโปเล่เลยแล้ววาชื่อมานาโตตับบรย่อยว่ามันเดือดเนี่ยทีเล่เลทีนอทีเลิศสมเท่อหน่อยันเดือดด้วยเมียก็ถือเบอร์เหลือหลายย่งมยมมาทอเดือดทีท่อเก่าวันเชาเล่อดเดือดเดือดที่โอเดือคลีอย่างีมทอเดือดนี่กว่าเลยเนี่ยอือ โอ้ทีเล่ลทีทีเล่เล่ไหเว้ยน้องีว้อเลตัเม้ยกลมๆเน้องกนรน่ยทหนชอบนอเลิแมโตน้อทีน้อทีทีทีเล่ล่น้อทีเล่ล่น้อเว้ยน้องเลิศกูบ่เลยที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 เล่เล่งเวยนี่ามงคว้าตัวกูเลย

ร้อนร้อนเลโคโน่ที่เลนเล่ต้องเล่นเล่นกัเราอย่างก่อนเนี่ยที่เลที่เลพอรูรอนร้อลยคือว่าคือเราอยากปะเนาะแต่ว่าถ้าร้อนแม้ตอนที่งานก็ลำบากลำร้อนแต่ครีบีดี